เบยเบย ครับนะ นี่กินข้าวด้วยกันนะ ผมจะเปลี่ยนแนวนะครับ วันนี้ขอกินกับข้าวผัดนะครับนะ บู๊ ข้าวผัดกับคั่วจิ้งหรีดกับอ่อมเขียดน้อย เข้ากัน เข้ากัน ว้าย นี่ครับนะ ผมสั่งเดลิเวอรี่มาจากแม่ยายเตงครับนะ ยิ่งกว่า อีหยังวะ ยิ่งกว่าร้านสะดวกซื้อนะครับเนี่ย อ้าว คั่วจิ้งหรีดก็อร่อยเหมือนกันนะนี่ นี่คั่วเขียดน้อย โอ้ อ่อมเขียดน้อยครับ ระยอง เอาสระบุรี เอาเพชรบูรณ์ เอาไม่ใช่ ชนช้อน แป้ง ผมเชื่อว่าหลายท่านคงกลืนน้ำลายกับผม ขอโทษ ไม่ได้กินกับผมหรอก ผมกินคนเดียว กินคนเดียวก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ครับ จิ้งหรีดนะ จิ้งหรีดผมจะคัดเอาเฉพาะเพศเมียนะครับ มันถึงมัน อร่อยเลยทีเดียวเชียว เขียดน้อย ผมเขียดขาคำนะ ผม <laughs> เขียดขาคำพะนะ ผมจะคัดพิเศษเฉพาะตัวที่แม่ไข่ครับ ตัวผู้ ตัวเถิก ตัวแม่ไข่ผมไม่เอาครับ แก้ว ลำขนาด ผักติ้วครับเนาะ ดีนะต้นนี้มันไม่ตายนะครับ ถ้ามันตายผมจะเสียใจมากเลยทีเดียวเชียว ผมจะไปฆ่าบักหวดข่าครับเนาะ ผักติ้ว ผักเม็ก ผักกระโดน ผักชีจีน ตายเพราะมัน บักหวดข่า อร่อยเลยทีเดียวเชียว มันเป็นนักฆ่าเลือดเย็นนะครับ บักหวดข่าเนี่ย มันฆ่าได้แม้กระทั่งผักชีจีน ผักหอมเปรย์ และผักแป้น มันเป็นนักฆ่าผู้เลือดเย็น มันเป็นจอมโจรโรคจิต บักหวดข่า ถ้ามันข่าของผมจะไม่ว่าอะไรสักอย่างเลย นี่มันข่าผักข่าหญ้า บักหวดข่า